สวัสดีครับพี่น้องมาชมต่อนะครับ มาแต่เช้าจนฮอดเที่ยงนะครับพี่น้อง กะอยู่ที่ฝูงงัวของเสี่ยบูนนะครับ พี่น้องลูกปะโคนะครับ อยู่ที่อำเภอสะโบดนะครับ พี่น้องจังหวัดลพบุรีนะครับ ตอนนี้ก็พักเที่ยงนะครับ พี่น้อง อิ่มเราต้องนอนนะครับ พี่น้องกินอิ่มนอนหลับ งัวก็อ้วนสมบูรณ์นะครับ 3สิ่งสำคัญนะครับ พี่น้อง ในการเลี้ยงงัวที่จะเฮ็ดให้งัวอ้วนงัวสมบูรณ์สุขภาพดีนะครับ การกินนะพี่น้องกินต้องกินอิ่มนะครับ 2การนอนนะครับบ่องนอนต้อง ดีต้องได้พักผ่อนนะครับ เวลานอนก็ต้องได้นอนนะครับ 3เรื่องแมลงนะพี่น้อง คันมีแมลงเนี่ยหญ้าดีปานใดก็บ่อ้วนนะครับ หญ้าดีปานใดก็บ่อ้วนนะครับคันมีแมลงแมลงมันสิกวนนะครับสินอนก็บ่ได้นอนสิกินก็บ่ได้กินนะครับหนหวยนะครับ ว่าอารมณ์ก็บ่ดีสุขภาพก็บ่ดีก็มีผลนะครับ กระทบหลายๆอย่างนะครับ3สิ่งนี้สำคัญนะครับคันเฮ็ด3สิ่งนี้ได้เนี่ยงัวจะสุขภาพดีอารมณ์ดีนะครับ พี่น้อง ผิวพรรณดีอ้วนสมบูรณ์นะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ พี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่ง งัวนะพี่น้องกินอิ่มแล้ว นอนนะครับ พี่น้อง กินอิ่มแล้วต้องนอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละ240 บาทนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8โตฮอด10โตนะครับ อายุที่เหมาะสมในการเฮ็ดกะ5มื้อบ่เกิน45มื้อนะครับ พี่น้องคันเกิน45มื้อโคนเขาจะเริ่มแข็งนะครับ โอกาสเฮ็ด ที่จะ อยู่ก็ยากนะครับ พี่น้อง ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ พี่น้องคาวอหมอกพออ่อนนะครับ ขวดละ100 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทเก็บปลายทางเพิ่ม50 บาทจากขวดกับค่าส่งซ้ำเก่านะครับพี่น้อง ขวดละ30มิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักงัวควาย300กิโลนะพี่น้องแพะแกะม้าแมวก็ใส่ได้นะครับ ท้องอ่อนท้องแก่ก็ใส่ได้นะพี่น้องบ่ได้มีผลกระทบนะครับต่อท้องนะครับ ข้อดีใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื้อนเหลือบไล่นะครับ ยาไล่แมลงนะพี่น้องแม็กเวลขวดละ100ซีซีนะครับยา4ซีซีผสมน้ำฉีดพ่นตามตัวงัวบางๆนะครับแล้วก็ ฉีดพ่นตามคอกนะครับ กำจัดแมลงกำจัดไข่นะครับแมลงนะครับ หน้าฝนนี่ต้องเฮ็ดเลยนะครับ พี่น้องแมลงหลายนะครับ ขวดละ200บาทนะครับ เก็บปลายทางเงินโอน200บาทนะครับพี่น้องเก็บปลายทาง250บาทนะครับรวมส่งนะครับพี่น้อง ไม้เก่างัวนะครับสแตนเลสเกรด304นะครับรับประกันบ่เป็นสนิมนะครับพี่น้อง850บาทนะครับรวมส่งมีปลายทางนะครับสนใจท่อนพันหญ้าแพงโกล่านะครับกิโลละ5บาท มี แพงโกล่าแห้งอัดก้อนนะครับแล้วก็มี ฟางนะครับพี่น้องสนใจติดต่อบ่าวม็อบได้มีรถจัดส่งนะพี่น้อง ระยะ ตาม ระยะทางนะครับพี่น้องไกลๆนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวนะครับ กินอิ่มแล้วต้องนอนนะครับพี่น้องนี่นะครับงัวน้อยที่คลอดใหม่นะครับ ก็อยู่นำฝูงเลยนะครับพี่น้องบ่ได้ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ออกมาก็ออกนำทงนำฝูงเลยนะครับฝนตกกะตากฝนนำหมู่นะครับพี่น้อง แดดออกกะตากแดดนะครับ งัว ฝูงแข็งแรงนะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้องเป็น งัวฝูงไล่ทงนะครับที่สุขภาพดีนะครับแล้วก็พัฒนาเนี่ย สู่งัวเลี้ยงนำบ้านเฮาได้เลยนะครับ ใส่พอคุ้มฝูงที่มีคุณภาพนะครับเกรดดีให้ลูกดีนะครับเลือดร้อยนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ต้องนี่นะครับพี่น้องพักผ่อน เพราะว่าเนี่ย กินอิ่มแล้วนะครับพี่น้องเขาก็จะนอนนะครับ นอนพักผ่อนนะครับเคี้ยวเอื้องนะครับพี่น้อง เคี้ยวเอื้องนะครับ พอหิวเขาจะกินนะครับพี่น้องกิน ออกไปย่างไปกินนะครับ นอนสุมกันนะครับพี่น้อง นี่บ่แม่นนะครับ <laughs> นี่มาเลี้ยงงัวซอยนะพี่น้อง นี่นะครับ นอนโอ้ตัวนี้หางคุ้นนะครับพี่น้องตัวผู้ น่าจะเหยียบกันนะพี่น้องเหยียบกันละหาง คุ้นนะครับ หนาๆย่นๆนะพี่น้อง หนังหนาๆย่นๆนะครับ ชุดนี้ตัวละเริ่มต้น 45,000 นะครับพี่น้องบ่แม่นตัวละ 45,000 ครับราคาเริ่มต้น 45,000 นะครับ อีก2เดือนเปิดแบงนะครับพี่น้องจับยานมได้นะครับ ตัวแดงก็มีนะครับตัวเท่าโบดเท่าโบโบดก็มีนะพี่น้องว่าหน่อยรุ่นยานมนะครับ ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนนะครับลองมาเลือกดู นี่นะครับ รุ่นนี้นะพี่น้อง เริ่มต้น 45,000 นะครับ หนาๆย่นๆนะครับพี่น้อง ยาวนะครับ หนายาวนะครับพี่น้อง ลำโตสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับหลังตรงโคนหางใหญ่นะครับ ลักษณะบามันนะครับ หนังหนา นี่ผมให้เบิ่งกกหางนะพี่น้อง งัวบ่เคยกินหัวอาหารงัวเลี้ยงธรรมชาตินะครับ พัฒนางัวได้สุดยอดมากนะครับพี่น้อง สะออนนะครับ งัวไรทงบ่ต้องห่วงนะพี่น้องกระดูกแข้งขาดีนะครับ เล็บ คอขาตรงนะครับเล็บดีนะครับ เล็บขาหน้าขาหลังคอขาหน้าขาหลังตรงนะครับ แข็งแรงนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับเนี่ย ไปเฮ็ดแม่บอกรุ่นต่อไป สบายนะครับพี่น้อง พามาเบิ่งฟังทางนี้นะครับ กำลังนอนสุมกันเลยนะครับพี่น้อง งัว200กว่าโตนะครับแต่ก่อนมี400กว่านะครับ ลดปริมาณลงนะพี่น้อง เพราะว่า หนึ่ง คนเลี้ยงนะครับพี่น้อง ไปคนเลี้ยงหายากนะครับ แล้วก็พื้นที่มันหน่อยนะครับพี่น้อง หญ้าก็หน่อยก็ต้องลดลงนะครับ นี่นะครับพี่น้อง กินแล้วก็จะพักผ่อนนะครับตัว น้อยก็จะกินนมนะครับแล้วก็นอนพักผ่อนแม่ก็นอน สำคัญนะครับพี่น้องกินอย่างเดียวก็บ่อ้วนนะครับคันบ่นอนพักผ่อนนะครับ หลายคนสงสัยนะครับงัวลายธงเป็นหยังคือเน้นสีขาวนะครับ เพิ่นเน้นเนื้อนะพี่น้องเน้นเนื้อ งัวบราห์มันเทานะพี่น้องเนื้อ จะดีกว่างัวแดงนะครับกระดูกแข้งขากล้ามเนื้อจะดีกว่านะพี่น้อง การเจริญเติบโต อัตราแลกเนื้อก็จะดีกว่านะครับ ก็เลย เน้นเนื้อนะพี่น้องเพิ่นก็เลย เลือก ที่งัวที่ให้อัตราการแลกเนื้อดีกว่านะครับ ก็เลยเป็นงัวบราห์มันเทานะครับพี่น้อง นอนนะครับ พาไปเบิ่งพ่อคุมฝูงนะพี่น้อง นอนคือกันนะครับเป็นงัว หนุ่มนะครับอายุน่าจะ2 ขวบ นะครับ 2-3 ขวบ ตอนนี้มีอยู่ในฝูงตัวเดียวนะพี่น้อง อยู่บ้านก็มีนะครับ นี่นะครับพ่อคุมฝูงเลือดร้อยนะครับ บราห์มันเทาโบดนะครับ ก็จำเป็นนะครับพี่น้องสำหรับงัว ฝูงนะครับ ผู้ใดอยากได้ลูกปีละโตนะครับก็ต้องมีพ่อคุมฝูง เรา มีการมีพ่อคุมฝูงนะครับงัวแม่ก็สามารถให้ลูกได้หลายโตนะครับเพราะว่าเขาบ่ต้องไปล่วงนะครับการล่วงก็จะเฮ็ดให้ แม่งัวนะพี่น้องเสียไวนะครับ นี่ให้เขาทับธรรมชาตินะครับจะดีนะพี่น้องให้ลูกได้หลายโตนะครับ สำหรับงัวแม่นะครับแล้วก็เป็นสัตว์ไวให้ลูกไวนะครับ ลดปัญหาเรื่องการบ่ต้องมานั่งจับสัตว์เสียเวลานะพี่น้อง บ่ต้องเสียเวลาเรื่องผสมติดยากผสมบ่ติดนะครับ ปัจจัยหลายอย่างนะครับซื้อพ่อคุมฝูงจบเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เลือดร้อยก็ บ่ได้แพงนะครับงัวเลือดร้อยตัวผู้บ่ได้แพงนะครับ ยานมก็5-6 หมื่น 70,000นะครับ แล้วแต่มักนะพี่น้อง เนี่ยพามาเบิ่ง ฝั่งทางนี้นะครับ ช่วงว่าพักผ่อนนอนนะครับ คนเลี้ยงก็จะได้พักผ่อนนะครับ คนเลี้ยงก็จะได้พักคือกันนะครับ ตื่นเช้ามากก็ต้องดูแลเรื่องงัวนะครับตื่นเช้ามาเบิ่งงัวว่า มีงัวเจ็บไข้ได้ป่วยบ่นะครับมีงัวคลอดบ่นะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยก็จับฉีดยาจับดูแลนะครับ จับลูกงัวกินนมนะครับงัวตัวใดกินนมเองบ่ได้ก็ต้องจับนะครับ หลังจากนั้นก็ เบิ่ง หม่องสิเลี้ยงนะครับหม่องไหนที่มีเข้าของคนก็เอาลวดไฟไปล้อมไว้นะครับเพื่อจะประหยัดแรงงานบ่ต้องไปเฝ้านะครับ เฝ้าแต่บางจุดนะครับพี่น้อง คันบ่ล้อมแล้วรอไล่อย่างเดียวเนี่ยแล่นบ่ทันนะครับพี่น้อง ต้องเสียค่าปรับค่าหยังหลายอย่างนะครับ เพราะว่าพัก นอนเที่ยง คนเลี้ยงก็ได้นอนพักผ่อนนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าลำบากนะครับแต่ว่าต้องใจมักนะครับพี่น้อง ใจมักก็มีความสุขนะครับหนักปานใดก็เมื่อยแป๊บเดียวก็เซานะครับ บางคนอยากเลี้ยงงัวแต่ว่า บ่มีทุนนะครับบ่มีที่พื้นที่น้อย นะครับ สู้ฟาร์มใหญ่เขาบ่ได้ดอกนะครับ คนที่มีเหตุผลต่างๆนานาตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดนี่ บ่มีความประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดเที่ยก็บ่เอาแล้วนะครับพี่น้อง บ่มีใจก็จบนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับทุนกับหยังเลยนะครับ ว่าแต่มีใจ คันมีใจมักในการเลี้ยงเนี่ย เริ่มไปเที่ยละน้อยนะพี่น้อง บ่มีก็ไปหาเฮ็ดงานเก็บเอานะครับ บ่มีก็ไปรับจ้างเลี้ยงงัวก็ได้ ได้ประสบการณ์ไปนำ ได้งัวพร้อมนะครับ ได้เงินก็ซื้องัวไว้ หรือสิเอาค่าแรงเป็นงัวก็ได้นะครับพี่น้อง มันก็มีวิธีต่างๆนานา มีที่อยู่งานเดียวก็เลี้ยงงัวได้เป็น10ตัวนะครับ แต่ เฮามันก็จะลำบากนะครับ เรื่องการไปหาตัดหญ้านะครับ หรือซื้อให้กิน ซื้อให้กินก็ต้นทุนสูงนะครับพี่น้อง มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ความพร้อมบ่คือกันนะครับพี่น้อง แต่ คันมีใจอยากเลี้ยงจั่งใดก็ บ่แม่นอุปสรรคนะครับพี่น้อง จั่งใดเราก็หาทางเลี้ยงจนได้นะครับ นี่นะพี่น้อง ได้ลูกงัวแต่ละปีนี่หลายโตนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ สำหรับมี พ่อคุมฝูง ปลายปีมาก็มีลูกงัวหลายนะครับพี่น้อง สะออนนะครับ เป็นชุดเป็นชุด นี่นะพี่น้อง ตัวนั้นก็กินนมนะครับ กินนมแม่นะพี่น้อง นี่ก็เลียกันนะครับ ออเซาะกันนะครับ น้อยก็นอนซุ่มกันนะครับพี่น้อง สะออนนะครับ ปูน ตัวใดกินบ่อิ่มก็ไปหากินอยู่หุ่นนะครับพี่น้อง ก็ไปเลาะกิน ช่วงนี้หน้าฝนนะครับพี่น้อง ก็เป็นช่วงที่ต้องเริ่มอัดงัวนะครับ ให้อ้วนนะครับ แล้วก็ขายนะครับพี่น้อง เพราะช่วงนี้หญ้าดีนะครับ มีเวลาให้พักผ่อน แล้วก็ดูแลเรื่องแมลงนะครับ งัวก็สิอ้วน ผิวสิงาม ก็ขายนะครับ อีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง ช่วงขึ้นเขา ช่วงอีกจักหน่อยเนี่ย หญ้าจะบ่ค่อยมีนะครับ หม่องเลี้ยงก็บ่ค่อยมี งัวก็สิจ่อยสิโทรมนะครับ เป็นช่วงที่งัวเบิ่งบ่งามนะครับ เขาก็บ่ค่อยขายกันนะครับ เพราะว่าขายก็สิได้ราคาถูก ไปนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กะถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ติดตามตั้งแต่ อยู่ในคอกนะครับ จนเลี้ยงจนพักเที่ยงนะครับพี่น้อง ยามมื้อแลงก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ เดินทางนะครับพี่น้อง ลำลากันไปก่อนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยที่เด็ดรุ่นยานมนะครับพี่น้องเริ่มต้น 45,000 นะครับแต่สิให้เบิ่งที่เด็ดของรุ่นนะครับพี่น้องมีหลายตัวนะพี่น้องเด็ดๆรุ่นนี้มีหลายตัวนะครับ นี่นะครับพี่น้อง หนังหนานะครับลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหลังตรงนะครับ กระดูกแข้งขาดีเล็บดีนะครับคอขาตรงนะครับ นี่นะพี่น้องว่ารุ่นยานมอีก2 เดือนนะครับ ผู้ใดสนใจไปตั้งฝูงไปเฮ็ดแม่บอกนะพี่น้องบ่ผิดหวังนะครับ ขาวๆอวบๆย่นๆนะครับพี่น้องไปนะครับเดี๋ยวบ่าวม็อบกลับก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ